เสื้อผ้าน่ารัก เสื้อสวยๆเยอะแยะเลยอันนี้ก็น่ารัก ด้านนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าเยอะ ยาน10 บาท ลูกละ10 บาท25 บาทลูกละบาท
ที่3 กรัม10 บาทจ้า
อันนี้เป็นของแห้ง โอ้กุ้ง โลละ160ปลากระพง120นี่ปลานิลสดมากเลย
อันนี้โลจะ50 บาท
ไก่บ้านต้ม
ที่ไทย40เลยค่ะ
อันนี้โลละ120ซื้อแอปเปิ้ลก่อน
ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะคะทุกคน ถ้ามารถเมล์ก็มาลงตรงนี้ค่ะ เดินขึ้นสะพานตรงนี้แล้วก็ไปลงฟันเอ็มพีเรียลเวิลด์ค่ะ ถ้าขับรถมาก็ไปกลับรถใต้สะพานค่ะ เราจะไปกลับรถใต้สะพานในซอยนี้ค่ะ ตรงนี้ตลาดเอี่ยมเจริญสำรองค่ะ เราจะมากลับรถใต้สะพานตรงนี้นะคะทุกคน ตลาดสำโรงเซ็นเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ซ้ายมือค่ะ เราจะไปจอดรถที่เอ็มพีเรียลเวิลด์สำโรงค่ะ เลี้ยวไปทางซ้ายมือค่ะ ขับเข้าไปข้างหน้าจะมีที่จอดรถนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะคะ
ตลาดอยู่ฝั่งนู้น
เดินไปทางนี้นะคะ ตลาดอยู่ข้างใน
สวัสดีค่ะทุกคน Nena ค่ะ วันนี้มาเดินซื้อของตลาดสำโรงเซ็นเตอร์ค่ะ ไปดูกันนะคะทุกคน ฝั่งนู้นเอ็มพีเรียลเวิลด์สำโรงค่ะ ถ้ามารถเมล์เดินลงสะพานฝั่งนู้นแล้วเข้ามาฝั่งนี้ค่ะ
ขายพวกกางเกง ตัวเท่าไหร่อะคะ อ๋อ ตัวละ80 บาท ขาสั้น50ในข้างนี้ก็มีเสื้อผ้านะคะ ไปดูข้างนี้กันนะคะ เคสมือถือเยอะแยะ
เซล 60 บาทถูกนะคะ กางเกงยีนผู้ชายเยอะแยะเลยค่ะ เสื้อก็มีนะคะ ไปดูข้างหน้ากันนะคะทุกคน
เสื้อผ้าน่ารัก 150 บาท ผ้าเขาก็ดีนะคะ เสื้อสวยๆ นี่150สวยดี ร้านนี้เสื้อผ้าสวย ข้างใน เยอะแยะเลย นี่ก็น่ารัก 150 บาท
กระโปรงก็มีน่ารักดี
สวย 250 101ผ้านิ่ม 101มีลายสี เราเอาตัวนี้ 150เราเอาตัวนี้ 150 บาท สีเหลืองก็สวย ได้แล้ว302ตัว เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ ตรงนี้มีของกินนะ
ฟาโนข้างในก็มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลยค่ะทุกคน ของกินก็มีเยอะแยะเลยค่ะทุกคน
ไปดูตรงโน้นกัน มีพวกชุดชั้นใน ของผู้ใหญ่ของเด็ก ด้านนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าเยอะนะคะ ของไหว้พระก็มีนะคะ หนูจะเป็นเสื้อผ้าเด็ก ตรงนี้ก็มี
ได้จ้า
ราคาก็ไม่แพงนะคะ ผ้าปูที่นอนผ้าม่าน
พาไปดูตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ขายของกิน
ขายลูกชิ้นทอด
มีร้านส้มตำ
เขามาหาเงินเขา
อ๋อ ขายขนมจีน ขายแกง
แกงร้อนๆเลยค่ะ ชุดละ25 บาท ตรงนี้ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ เราไปดูตลาดสดกันนะคะทุกคน
ขายดอกไม้ ขายผักเยอะแยะเลย
ตลาดใหญ่นะคะทุกคน
ไปดูกันนะคะ ผักสดเยอะแยะเลย
เดินดูกันนะคะทุกคน ผักเยอะมากเลยค่ะ ราคาถูกค่ะ
20ขาย30ไม่ได้อะไรเลยไป
หน่อไม้หวานค่ะ
หน่อไม้สดมาก
บาทเลยจ้ากันเลย
ข้างหนูก็มีของเยอะแยะเลยค่ะ เห็ดสดดูน่ากินมากเลยค่ะ ผักสดมากเลยค่ะ ข้างในมีเยอะแยะเลยค่ะ เข้าไปดูข้างในกันนะคะ
มะนาวมะนาว เอากล่องหนึ่ง ค่ะ ตะกร้าละ10 บาท ทุกอย่าง10 บาท
หน่อไม้หวานโลละ25 บาท
ถูกมาก
ไปดูข้างในกันนะคะทุกคน
ผลไม้เยอะแยะเลย ลูกละ10 บาท25 บาท20 บาท สาลี่น่ากิน
ผลไม้เยอะมากราคาถูก
เดี๋ยวค่อยซื้อถ่ายให้ดูก่อน โอ้ผักสดมากๆ
เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ไปดูทางนี้กันค่ะทุกคน
พาไปดูตรงโน้นนะคะ เห็นมะนาวเยอะแยะเลย
ขอให้ลูกค้าโชคดีถูกรางวัลกันทุกงวดนะคะ ร้านแม่จัน
ลูกละบาท
สำโรงสวัสดีค่ะ ขึ้นเงินรางวัลเชิญด้านใน
ดูมะนาวเยอะ
ข้างนี้ก็มีนะคะทุกคน ดูข้างนี้กันค่ะ
น้ำดีเลือกเลยค่ะ10 บาทค่ะเปรี้ยวๆเลยเนาะ บาทจ้า
ถูกนะที่นี่
แต่ตะกร้าเลยพี่3 กรัม10 บาทจ้า
3 กรัม10 บาท
ได้นะจ๊ะระวังรถข้างหลังนะจ๊ะ ได้นะจ๊ะอะไรจ๊ะได้ได้ได้
ดูมะละกอลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผักสดทุกอย่างเลยค่ะ
ขนมเยอะแยะเลยค่ะ ข้างในเยอะแยะเลย
ไปดูข้างในกันนะคะทุกคน ผักดูน่ากินมากเลยค่ะ
ดูพริกน่ากินมากเลย
3 กรัม 10 บาท ทุกอย่าง 10 บาท 20 บาทถูกมากเลยค่ะ มีกระติกน้ำขายด้วยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ผักเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ถ่ายให้ดูบางส่วนนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ตลาดใหญ่มากเลยค่ะ
ตลาดยาวไปนู่นเลย
เราไปดูข้างหน้ากันนะคะทุกคน
ตรงนี้เป็นของแห้ง มันมีหลายอย่างนะคะ เป็นขนม
ขนมไทยดูน่ากินมากเลยค่ะ เต้าหู้ทอดก็มีนะคะ ดูน่ากินนะคะ อันนี้ก็พวกของแห้งนะคะ พริกป่น ข้าวคั่ว ดูข้างนี้กันค่ะ อันนี้ก็พวกของแห้งค่ะ มีหลายอย่างนะคะ ขนมหวานก็มีนะคะ ขายถุงละ10 บาท 20 บาทค่ะ
น้ำตาลสด
เส้นขนมจีน
พริกแกงน่ากินมาก
พวกน้ำซอสปลาร้าก็มีค่ะ
สตอขายยังไงคะ20เหรอ ยังเดินไม่สุดตลาดเลยได้ของเยอะแยะเลย โอ้ที่มัดผมที่คาดผมก็มี
เดินไปดูทางนี้กันนะคะ
ขนมก็มีนะคะ ปลาร้า ฝั่งนู้นจะเป็นอาหารทะเล โอ้กุ้ง
กุ้งเยอะแยะเลยค่ะ มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ
โลละ160
ปูม้า มีหลายราคานะคะ ตรงนี้เป็นเนื้อไก่ค่ะ คนก็เยอะนะคะ
ปลากระพง120ปลาอินทรี 101
พุงปลาช่อน
กุ้งสวยนะ มีปลานิลสดมากเลย ตัวละ50มีตัว40
มีเยอะแยะเลยค่ะ ปลาหมึกกล้วยโลละ150ตัวใหญ่สดมากเลย
ไก่บ้าน150
ปลาทูนึ่ง เนื้อหมู
นี้จะเป็นพวกเนื้อสัตว์
ปลาสลิด
อุ้ย ปลาช่อน ตัวใหญ่มากเลย
ตรงนี้ก็เป็นกุ้งค่ะ ข้างนี้ก็ถ่ายให้ดูสุดท้ายแล้วค่ะ
เราจะพาไปดูฝั่งนู้น มีเขา ตากแห้งอยู่ มาดูข้างนี้กันนะคะทุกคน กล้วย นี่เป็นปลาแห้ง แดดเดียว
มาดูข้างนี้กันค่ะทุกคน
เป็นเครื่องใน
ตรงนี้จะเป็นพวกของแห้งค่ะ
ไก่บ้านต้ม
หูหมู ขนมรังผึ้งน่ากิน ข้าวสารก็มี ไก่ทอดปลาย่าง ของก็มีหลายอย่างนะคะทุกคน ร้านนี้คนซื้อกันเยอะมากเลยค่ะ กับข้าวน่ากินมากเลยค่ะ
เสื้อผ้าก็มีนะคะ สวยดี
พี่อันนี้หวานนิด
อันนี้ก็เป็นพวกขนมนะคะ ไปดูผลไม้กันค่ะ
ฝรั่ง
ฝรั่งก็น่ากิน เงาะโลละ45 บาท
ฝั่งนี้จะเป็นผลไม้
พัชตัวผึ่งละ20 100
ทุเรียนก็มี
หมอนทองโลละ160 บาท แว่นสายตา แว่นกันแดด ลำไยดูน่ากินมากเลยค่ะ
เปิ้ลนะลูกละ5 บาท ซื้อแอปเปิ้ลค่ะ
องุ่นสวยๆเลยค่ะ แก้วมังกรโลละ35 ตรงนี้ก็มีหมวกมีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ หน้ากากก็มีนะคะ เงาะสวย ตรงนี้โลละ40 ขนุนก็น่ากิน แตงโมลูกละ25 ผ้าปูที่นอน อันนี้ก็ถ่ายให้ดูจะสุดทางแล้วค่ะ ของก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ใครชอบก็มาดูกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นผลไม้ค่ะ กระท้อนน่ากินมากเลยค่ะ ผลไม้ที่นี่เยอะแยะเลยค่ะ ราคาถูกค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ